คือว่าจะผ่าไม้นี่ก็คือไอ้ตัวนี้มันต้องถอดออกนะครับเพราะว่ามันมันจะบัง มันจะบังตาเขานะพี่น้องเวลาเวลาเราเร่งน่ะเร่งตามันจะมันจะบังต้องถอดตัวนี้ออกเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการถอดง่ายง่าย <coughs> ง่ายมากง่ายคือยังปอกกล้วยซุกใส่ปากนะพี่น้องนะแต่ว่าขันปอกกล้วยดิบนี่ชิยากอยู่ <laughs> ครับขั้นแรกเลยก็เอากิ๊บล็อกนี้ออกครับมันจะมีกิ๊บล็อกดันไว้อยู่ตัวหนึ่ง เนี่ย ถอดเลยครับ ถอดตัวนี้ก่อนก็ได้แล้วแต่ครับตัวนี้ก่อนก็ได้เนาะ ได้หมดเลยครับตัวนี้ก็จะมีกิ๊บล็อกตัวเล็กๆเนี่ย กิ๊บล็อกออก ใส่เป็นไขควงปากแบนตัวนี้น้อยงัดออกครับ งัดเลยครับ นี่ครับ บ่ยากครับนี่ครับ ออกมาแล้วแล้วก็เอาแหวนออกมาครับ ครับ สปริงครับงัดสปริงออกเลยครับนี่สปริง นี่ครับ ดึงสปริงออกมาครับนี่ ง่ายป่ะพี่น้อง ตัวนี้ครับ เดี๋ยวสลับมาฝั่งนี้ก่อน พลิกคว่ำโอ้ยพลิกมาฝั่งนี้ครับ เอ่อมีกิ๊บล็อกตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ ก็งัดออกเลยนี่ครับ นี่กิ๊บล็อก โอ้ยเดี๋ยวก่อนเด้อ อึด อึดอึด อ่าออกมาแล้วครับนี่กิ๊บล็อกนี่ครับนะ ต่อไปก็ดึงออกเลยครับ ดึงสลักดันมาเลยครับนี่ นี่ดึงมาเลยครับแบบนี้นะ แหวนออกมาครับนี่ครับ ตัวนี้ก็ถอดออกครับเกะกะมันเคี่ยงครับ ก็งัดออกครับนี่นี่งัดกิ๊บล็อกออก นี่ครับ อ้าวหายแล้ว กระเด็นหายเสร็จแล้วนี่นี่นี่ นี่กิ๊บล็อก ก็ดึงมาเลยครับ นี่ ไม่ยากครับทีนี้ก็ถอดตัวนี้ออกมาได้เลยครับผมก็ดันปั๊บแล้วก็พลิกมาฝั่งนี้อีกทีหนึ่งครับ แล้วก็ดึงออกมาครับ อืม ดึงมาเลยครับ นี่ครับนะแล้วก็ดึงออกมาเลยแฟบแค่นี้เองครับวิธีการถอดง่ายมากครับนะเสร็จแล้ว แค่นี้เองครับง่ายมากอ่ะ ก็ประมาณนี้ครับคลิปวิดีโอนี้สั้นๆแล้วติดตามคลิปต่อไปนะครับคลิปผมจะเอา เอ่อจะเอาเครื่องตัวนี้ไปผ่าไม้ครับเครื่อง Dragonfly แปดเก้า ไอ ตัวนี้ครับไปลองผ่าไม้ดูเนาะครับก็จะใส่เป็นบาร์ ที่ว่าแถมมากับเครื่องครับเป็นบาร์ สิบเอ็ดจุดแปด โฮโตตัวนี้ครับนี่ครับเป็นบาร์ตัวนี้เนาะ อ่าโอเคครับก็รอติดตามคลิปต่อไปเนาะครับผม